สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสากจอยอีสานบ้านของเฮาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผม ครับผมกกำลังแพ็ค บานเลื่อน ขึ้นรถเนาะครับเนาะครับผม ก็ทำเป็นสูตรสำเร็จครับผมก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผมทำเป็นสูตรสำเร็จเพื่อจะให้ลูกค้าไปติดตั้งเองเนาะครับเนาะ การงานเฮากับประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็มีบานเลื่อนประตูหน้าต่างสองชุดสามชุดครับผมกับประมาณนี้ครับเนาะการงานเฮาก็ได้ครับผม ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะครับผม ขึ้นรถเรียบร้อยจักหน่อยก็จะได้ไปส่งให้ลูกค้าครับผม <coughs> ก็ได้ถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมตอนทำกับบ่ได้ถ่ายให้ได้ดูให้ชมเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็เฮ็ดตามที่เราเฮ็ดได้นะครับเนาะพี่น้องเอ้ยกะมามามาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จะพามาเบิ่งบักมี่แล้วบักขนุนครับผมแล้วจักหน่อยกะทีมงานเราก็จะได้ขึ้น แบ่งกันไปกินไปซุปซุปกินแล้วครับผมไปเฮ็ดกินครับผม โดกดกพี่น้องเอ้ยมี หรือว่าบักขนุนครับผม
บักขนุน
ปีนี้ก็ดกคักครับผมพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะมันบ่ยาวกับยามันแต่ว่ามันมันยังบ่แหลม
กลับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาไปกินครับผมเอาไปซุปกินแซ่บๆครับผม
ให้จอยหน่วยหนึ่ง
เด็กน้อยทีมงานเฮากะ
ให้จำลอง
มาจัดการแล้วครับผมก็มาขึ้นมาทำ เอาแบ่งกันไปซุปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็คอยติดตามกันต่อไปพี่น้อง ก็จะมีท้ายทำอันใดใหม่พี่น้องได้ดูได้ชมกันครับผม
แม่คนละสามสิบบาทบ่ล่ะ
นั่นล่ะ
เอาเลยแล้วนี่
เออเอารุ่นจังซี่ล่ะ เอาน้อยแล้วก็ไปกินกับแจ่วเท่านั้นตัว
เอา เอาครับพี่น้องมื้อนี้มาหากินบักมี่
มันมีนวลบ่น้
น้อยพอดบ่ พอดีแล้วบ่น้อยหรอก
อย่านบ่มีนวล
อันเห็นเห็นข้าวแกงบางมีอยู่ในอัน ในอันนั้นก็เป็นตาแซ่บเนี่ยใส่กระดูกหมูใส่ขาอันเนี้ย
เอาอย่างเดียวบ่สน
เอาให้เล่าอัน
เอา
หน่วยเดียวแล้วสิพ่อบ่ละเย็ดเจียจักสองหน่วยซะ
โอ้มันมันหยดใส่บ้านเพิ่น
ตัวนี้มันสิได้กินบ่มันสิแก่
สร้างจอยอีกนำ
นี่ใส่อ่ะ
นั่นล่ะหน่วย
นี่
เออเอาโลด เบิ่งแน่น ขึ้นเต็มอยู่พุ่นน่ะสู้งาเอาโลด
เอา
แต่ว่ามันหน่อยติ
ปีนี้ปีนี้มันปีปีนี้นกก็ปีไก่เนาะปีนี้นะ
คนละลูกก็พอละมั้ง กินบ่เบิด
เออเอาเท่าละลูกก็ได้แล้วแต่บ่แพง
ดกไปทุก แต่ละปีดกขึ้นไปเรื่อยไหม
อันอยากตัดปลายออกอยู่ดอก
พุ่น
ต้นไม้นั่น
ลูกมันย่อยอยู่น้ำงาพุ่นเดียวนี่
โอ้อยู่เรื่องคุณงานแม่นหมดเลย
คันแม่นบักม่วงไข่แน่เว้ยบักมี่เว้ยนี่
มันสิหักหักงานละ ว่า
ว่าแม่ต้มแล้วแม่สิแบ่งให้เราดอก
ให้เอาลูกเอาเป็นยศใส่บ้านเจ้าของก็ย้ายนี่ เอาไปยศใส่โซทีบด้วยเดี๋ยวนี้นะ ตายแล้วบ้านลูกพี่กู
ไอ้ดากเนี่ย